โอ้ยังมีเนาะแล่นบ้านเฮาเนาะ
มีเลย
พอได้อยู่
แล้วมื้อนี้ก็เห็นความทางอยู่
โอ้
จนว่าเกือบทุ่มหนึ่ง
เออมันอยู่ห่างซื่อๆหรอมั้งเขาอยู่
เขามาใกล้เบิ่งเบิ่งไอ้ เลาะๆกุฏิหน่อย นั่ง เปิดถึงอยู่เลาะกุฏิหน่อย แล้วขึ้นไปนั่งเล่นเทิงๆโลด
แม่น
เอาจ่อตู้จ่อปากเลยคือบ่ได้เอาจ่อตู้
เอา
ยะถาวาริวหาปูราปะริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี
ทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสี
เลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ยัญจะโกทา
คินาทินาสังกเมโสปฏิทิตาธิการตังอิตายาสัทธานาโสปะกปติโสยติธัมโมจายามิทัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุลาลาภาลัญจะเปกุณัง
มานุปตินัง
ตุมเหปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
ภวตุสัพพ
มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวัน
ตุเต
ภวันตุสั พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ยนวัจตาจะภาสุวิหารโลจาติ
ยานวัจตาจะภาสุวิหารโรจา ไปใส่ละโยมหนู
จากเขาอยู่ซื้อขี่รถไป
มีธุระ
มรดกอยู่แต่ว่าเฮาบัดเฮาไปเดินทางไกลแล้วก็ต้องเอาหน่วยไม้
ยามเจอพายุฝนจังซี่เพิ่นสิเอาของลงในบาตรเบิดเลยนะยามฝนตกหั้นนะ
แม่นนั่นแหละเก็บ อย่างใดเอ้ยมัน ฝนตกมันก็บ่ย้านนะ
สมัยก่อนน่ะยัดเข้าในบาตรนี่แหล้ว
มื้อวานนี่ก็ บักอันนั้นผูกคอตาย ได้อาทิตย์หนึ่งจังเห็นนะ
ที่พักสงฆ์โนนบ้านฮางแห่งนี้นะครับ เกือบ100 ปีที่แล้วที่นี่เป็นหมู่บ้านร้างนะ ก็มีหลายที่นะที่พี่ทิดไปนะที่เป็นหมู่บ้านร้าง เพราะว่าโรคหาโรคอะไรสมัยก่อนนะครับผม นะ โรคหาระบาดผู้คนล้มตายเยอะนะครับผมในหมู่บ้าน เขาก็เลยทิ้งสถานที่แห่งนี้นะที่นี้ก็เลยเป็น พื้นที่ของหมู่บ้านร้างนะ ที่พักสงฆ์โนนบ้านฮ้างแห่งนี้ก็คือมีเนื้อที่แค่2 ไร่เองนะครับ เป็นที่พักสงฆ์เล็กๆนะพระก็ บางช่วงก็ขาดพระนะบางช่วงก็ไม่มีพระนะบางช่วงก็ ไม่มีพระหลายปีเลย ถามมรรคทายกเขานะ ก็คือ <laughs> ไม่มีพระอยู่นานจนเขาให้ยกหม้อไฟไปเลยนะการไฟฟ้ายกหม้อไฟไปเลย พอมีพระมาอยู่เขาก็เอาหม้อไฟมาใหม่นะ แต่ปีนี้มีพระอยู่นะครับมีพระอยู่2 รูปนะครับจำพรรษาอยู่ที่นี่ แต่ก็ไม่แน่นะไม่แน่เป็นบางจังหวะบางจังหวะก็ล้างนะครับ พี่ทิดมาพักที่นี่นะมาขอพักกับท่านนะก็ ซอกแซกมามีพระที่ครูบาอาจารย์ที่พี่ทิดรู้จักที่นี่นะครับ ก็เลยมาพัก สัญญาณโทรศัพท์ก็โอ้โหแทบไม่มีเลย โอ้ยสุดๆจริงๆนะ เป็นบ้านป่าบ้านดงครับนะเป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอดงหลวง กับธาตุพนมนะเป็นรอยติดต่อกันนะเป็นเขตติดต่อกัน ก็ถือว่า จะค่อนมาทางดงหลวงมากกว่านะจะค่อนมาทางอำเภอดงหลวง ดงหลวงเนี่ยก็โอ้บ้านป่าเมืองเขานะกันดารพอสมควร
ตอนมาหาเพิ่นเป็นคนสุดท้าย
อ๋อนั่นแหละเอาไปบอกคอแล้วมาหา มันงัดเรื่องมาเบิ่ง
เปล่า แต่ เขาก็พักดอก
หาศพหาอย่างมันก็บ่มีบ่ได้เสียหยัง บ่มีเงินจักบาท เออตายไป
ไปบอกไปตึง
ตายไปมันบ่ได้ส่งโหด ไปหาเจอเพื่อนผู้นั้นหาเจอเพื่อนผู้นี้บ่ได้ไว้ในหัน
สวัสดีครับ ก็พบกับพี่ทิดขวัญอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมพี่ทิดขวัญมาอยู่ที่ ที่พักสงฆ์ โนนบ้านฮ้างนะครับผม บ้านโศกแมวตำบลอุ่มเม่า อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับผม คือ <laughs> พี่ทิดส่วนมากนะอยู่แต่ในป่าในเขานะครับ บางทีก็เจอพายุฝน คลื่นไม่มีนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์แล้วก็ วิดีโอก็ช่วงนี้ก็วันเว้นวันลงนะครับผมไม่ค่อยได้ลง เพราะว่าคลื่นไม่มีเลยครับบางที่นะคลื่นไม่มีเลย ก็ แย่หน่อยนะครับผมเป็นฤดูฝนนะครับผมนะแล้วก็ส่วนมากพี่ทิดก็จะไปตาม ที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์ ในป่าในดงอย่างนี้นะครับผมนะเป็นที่กันดารหน่อยนะครับผม ต้องลุยฝนลุยโคลน <laughs> ไปอย่างนั้นนะ ก็เลย บางทีคอมเมนต์อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับผมแต่ก็ คอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์มาได้นะครับผม ติชมรายการหรือแนะนำสถานที่ให้พี่ทิดได้นะครับผมนะ ทุกคอมเมนต์ครับผม ทุกคอมเมนต์นะพี่ทิดอ่านนะแล้วก็ตอบแต่อาจช้าหน่อยนะเพราะว่า สถานที่ที่พี่ทิดไปมันเป็นที่กันดารนะ เป็นที่กันดารแล้วก็ห่างไกลความเจริญมาก บางที่ไม่มีสัญญาณเลยขีดเดียวก็ไม่มีเลย <laughs> บางทีไฟฟ้าไม่มี แบตหมดแบตโทรศัพท์ก็หมดแบตกล้องก็หมดคือหมดทุกอย่าง <laughs> คือทำอะไรไม่ได้เลยบางวันก็ต้องติด ไปค้างคืนอยู่ป่าคืนสองคืนเลยอย่างนี้นะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนการเดินทางของพี่ทิดและก็ร่วมทำบุญกับพี่ทิดมานะครับผมก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน ก็รอติดตามดูนะครับผมว่าพี่ทิดจะพาไปเที่ยวไหน และสถานที่ที่พี่ทิดพาไปนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจตื่นเต้นสักแค่ไหนก็รอติดตามชมนะครับพี่ทิดก็ยังเดินทาง ไปเรื่อยๆนะครับผมใน วัดป่าวัดเขาสำนักสงฆ์ในป่าในเขา อย่างเงี้ยนะครับผม เพื่อให้ ท่านผู้ชมนะครับผม ได้รับรู้รับทราบนะว่าพระอยู่ป่าอยู่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในเมืองไทยของเรานั้นยังมีอีกเยอะนะครับผมอย่าไปมองแต่เรื่องที่เสียนะครับผมอย่าไปมองแต่เรื่องเสียหายส่วนที่เสียก็เสียส่วนที่ดีก็ดีก็เหมือนพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็เหมือนคนเราเนี่ยครับผมก็มีดีมีชั่วเหมือนกันท่านก็เป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละที่มาบวชนะมาบวช ส่วนผู้ที่เข้าใจในเรื่องธรรมวินัยก็แก้ไขขัดเกลาตนเองส่วนผู้ที่ไม่เข้าใจก็ บวชมาที่ไม่ปรับปรุงตัวเองก็มีมันก็มีเหมือนกันนะครับผมนะ ก็เหมือนกันกับเรานี่แหละครับผมก็มีดีมีชั่วเหมือนกันนี่แหละนะ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับผมผู้ที่ แสวงบุญนะ ทานศีลภาวนาก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจความดีอยู่ในอกอยู่ในจิตในใจเรานะครับผม ไม่ได้อยู่ที่พระไม่ได้อยู่ที่ใครอยู่ที่เราเป็นคนดีไหมให้อภัยผู้อื่นไหมมีเมตตาต่อผู้อื่นได้ไหมสัตว์อื่นได้ไหมอย่างนี้นะครับผม ยินดีที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นไหมนี่แหละครับผมคือธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับผม อยู่ที่เราครับไม่ได้อยู่ที่ใครนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับติดตามรับชมว่าพี่จะพาไปเที่ยวไหนนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนการเดินทางของพี่ทิด ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้พี่ทิดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ้าววันนี้ กินข้าววัดครับ
กินข้าวบัดเนี่ยกินข้าวเฮา
กินข้าวนี่
กูสั่นแล้วเฮากิน
อ๋อ เลิกคนละเจ้า
บ่ได้ชนกับหน่อไม้อันนั้นในเมื่อละป้าเขาได้เฮ็ดนี่ก็เมื่ออยู่พุ่นได้บัตรสะดวกพุ่นนะ
อ๋อ โอ้เอา
บ่ได้บ่รู้จักเลยนะ
อยู่ หม้องร้านค้าน่ะบ่
แม่นหน้าร้านหน้า
บ้านบ่ซะว่าเขารู้จักเจ้าเนาะลูกหลานบ่นะ
เออก็ ญาติใกล้ๆกันนั่นแหละ
อ๋อ
อยู่พุ่นไหนแต่ดีนะบ่ได้อยู่ในบ้านชกแมวไหน
โอ้ มีแกงหน่อไม้ครับวันนี้แกงหน่อไม้หมกหน่อไม้ ปิ้งปลาขาว สุดยอด
แกงหยังน้อนี่เนาะแกงเอี้ยนแกงแล่นบ่นี่
ฮะ
มันแม่นแกงแล่นบ่เนี่ย
ผมบ่เคยกินในแลน
ว่า
ฮะ แกงแลนครับ เขาขายในตลาดอยู่ครับเห็นตะก้อนก้อนซิกนะบิณฑบาตอยู่ในเมือง ไอ้ตลาดที่เขาขายของสดตอนเช้าๆหั่นนะ เขาขายหิมทางหั่นล่ะเฮ็ดเป็นกองเป็นกองอยู่ โอ้ยังมีเนาะแลนบ้านเฮาเนาะ
มีเลย
พอได้อยู่
แล้วมื้อนี้ก็เห็นความทางอยู่
โอ้
เขาบ่ชวนน้ำมันดอก
พวกแหย่พวกหยังเด้หลายบ่ฮะ
แย่บ่ค่อยเห็นแย่นะ
แหย่อยากสูญพันธุ์เนาะ